อ่วมหนักน้ำท่วมสูงรอบที่สามเตือนพื้นที่ข้างเคียงยกของขึ้นที่สูงด่วน วันที่ สิบสี่ กย เวลา ศูนย์ห้าศูนย์นาฬิกา สถานการณ์น้ำที่จังหวัดระยองล่าสุดมวลน้ำจากอำเภอนิคมพัฒนาได้ไหลเข้าเขตพื้นที่อำเภอเมืองระยองแล้ว ทำให้พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเดิมอยู่แล้วเพิ่มระดับสูงขึ้นอีกโดยเฉพาะตำบลทับมาวิกฤตหนักเนื่องจากคลองทับมารับน้ำจนเต็มความจุและเอ่อล้นตลิ่งมาก่อนหน้านี้ ทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นไปอีกซึ่งพื้นที่ที่จมน้ำไปแล้วได้แก่หมู่สี่ตำบลทับมาชุมชนหนองมหาดหมู่บ้านแดนใหม่ ตลาดลุงชาวซอยหมู่บ้านเพชรรัตน์เล็กวิวหมู่บ้านกรุงไทยและอีกหลายหมู่บ้านถนนสายหลังบิ๊กซีถนนสายสามสิบหกฝั่งเข้าเมืองระยองโดยระดับน้ำตามหมู่บ้านต่างๆสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบนถนนระดับน้ำประมาณ สามสิบ เซนติเมตรและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนหลีกเลี่ยงเส้นทางหรือเผื่อเวลาการเดินทางไปทำงานและไปโรงเรียน ขณะนี้หน่วยงานต่างๆทั้งทางจังหวัดปภเทศบาลตำบลทับมารวมถึงหน่วยกู้ภัยต่างๆเร่งลงพื้นที่ภัยพอประชาชนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่โรงเรียนชุมชนวัดทับมาเพื่อความปลอดภัย ขณะที่น้ำจากคลองทับมาต่อ ทับมาออก เมืองจอ ระยองได้เอ่อล้นเข้าท่วมหลายหมู่บ้านซึ่งเป็นพื้นที่เดิมที่เคยท่วมอาทิชุมชนบ้านหนองมหาดหมู่สามต่อ ทับมาที่มีหมู่บ้านจัดสรรหลายโครงการ ซึ่งการไหลของมวลน้ำครั้งนี้เป็นรอบที่สามแล้วที่เกิดน้ำท่วม โดยมวลน้ำได้เอ่อจากคลองทับมาเข้าท่วมถนนก่อนขยายวงกว้างท่วมบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมาก และขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดรีบขนของขึ้นที่สูงด่วน และขอให้เทศบาลนครระยองและเทศบาลตำบลเชิงเนินเตรียมรับมือเป็นพื้นที่ต่อไป